ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำในสระโบกขรณีนี่แหละมีมากกว่า ส่วนน้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิทขึ้นมีปริมาณน้อยเมื่อเทียบกับน้ำในสระโบกขรณี น้ำที่บุรุษใช้ปลายหญ้าคาวิทขึ้นไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพันไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ที่หมดสิ้นไปของบุคคลผู้เป็นอริยบุคคล ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้รู้แจ้งนี้แหละมีมากกว่า ความทุกข์ที่เหลือมีประมาณน้อยเมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไปซึ่งมีในก่อน ความทุกข์ที่ได้รับมากมายในเจ็ดอัตภาพมีประมาณน้อย ไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนร้อยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพันไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนแสน การตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ตกลงแม่น้ำที่ไหลมาบรรจบกันเนี่ยผ่านไปแล้วนะ ต่อไปแผ่นดินเนี่ยนะฟังนะ เปรียบเหมือนบุรุษวางก้อนดินเหนียวเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนไว้บนแผ่นดินใหญ่ เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ก้อนดินเหนียวเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้ก็ดีแผ่นดินใหญ่ก็ดีอย่างไหนจะมากกว่ากัน แผ่นดินใหญ่มากกว่า ท่านทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ต่อไปแผ่นดินสูตรที่สองก็คือเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อน คือแผ่นดินใหญ่ที่หมดสิ้นไปก็ดี กับก้อนเหนียวเท่าเมล็ดกระเบาเจ็ดก้อนที่เหลืออยู่ก็ดีอย่างไหนจะมากกว่ากัน ก็เป็นข้อสรุปอย่างเดียวกันต่อไปว่าด้วยสมุทร น้ำในมหาสมุทร กับน้ำที่วักขึ้นสองหยดสามหยด น้ำในมหาสมุทรย่อมมีมากกว่า การได้ธรรมจักษุ มีประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้แล เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรพึงเหือดแห้งไปเหลือน้ำอยู่สองหยดสามหยด น้ำในมหาสมุทรที่เหือดแห้งไปก็ดีหรือน้ำสองหยดสามหยดที่เหลืออยู่ก็ดีอย่างไหนจะมากกว่ากัน น้ำที่เหือดแห้งไปย่อมมีมากกว่า อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นอย่างเดียวกัน ต่อไปภูเขา เปรียบเหมือนบุรุษพึงวางก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์เจ็ดก้อนไว้บนขุนเขาหิมพานต์ เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือก้อนหินเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเจ็ดก้อนที่บุรุษวางไว้ก็ดี ขุนเขาหิมพานต์ก็ดีอย่างไหนจะมากกว่ากัน ขุนเขามากกว่า อุปมานี้ฉันใดอุปไมยฉันนั้นการได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้แล แล้วก็มีภูเขาสูตรที่สองโอ้โหท่านมีอุปมาเพียบเลยทีเดียวโยมเอ้ย
ขณะนี้ท่านกำลังฟังการเรียนพระไตรปิฎกโดยสมณะเพาะพุทธ จนฺทเสฏโฐหรือท่านจันทร์เรื่อง ความยิ่งใหญ่ของพระอริยะ แสดงธรรมที่พุทธสถานสันติอโศกกรุงเทพมหานครเมื่อวันอาทิตย์ที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดค่ะ